ไปแลกกันที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตจัดพิธีงานต่อพ่ออ่าพอต้อนะครับที่กระจาดประจำปีแจกข้าวสารอาหารแห้งแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่และมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนครับ ที่บริเวณหน้ามูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลผู้จัดการมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รวมกันนะครับนะในประกอบพิธีเทกาจาดหรือพอต้อครับอ่ามอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับชุมชนในเขตเทศบาลนครภูเก็ตหรือชุมชนอื่นๆประมาณ สองพันห้าร้อย ชุดครับ
ค่ะ โดยได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน สามร้อยสิบสาม ทุนกันนะคะ แล้วก็มอบข้าวสารอาหารกลางวันรวม ยี่สิบสอง โรงเรียน โรงเรียนละ ห้า กระสอบค่ะ รวมเป็นเงินทางเพ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สำหรับโครงการแจกทุนเพื่อการศึกษานี้ค่ะ เกิดจากอดีตท่านประธานก็คือนางเบญจวรรณ ตัมพานุวัฒน์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ซึ่งก็จะเป็นหนทางที่จะทำให้เด็กทั่วไปเนี่ยแหละค่ะเข้าถึงการศึกษาเกิดความรู้ความสามารถแล้วก็จะได้พัฒนาตัวเองในอนาคตค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะ
อืม
เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนอกเหนือจะมีงานกู้ชีพกู้ภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางมูลนิธิที่ปฏิบัติกันอยู่ก่อนแล้ว ทั้งนี้พิธีเทกระจาดหรือว่าพอต้อนี่แหละค่ะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปีปีละสองครั้งนั่นเองค่ะ
อืม